สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้า เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ เอฟ ซี คนไทยทุกคนแหละค่ะที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้เนาะนะคะ ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วเนาะนะคะว่าบริษัทของลุงป้าก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเนาะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันสำหรับคนที่มีกำลังนะคะ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มายเลิฟ เจ จะ ไม่ไม่พูดในส่วนนั้นนะไม่วันนี้ มายเลิฟ เจ อยากจะพูดถึงครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของ ป้านะคะ ก็คือ ทางฝั่งที่อยู่กกอกนั่นแหละค่ะเนาะก็คือเราได้เห็นการเมื่อวานนี้ก็ไปดูคลิปของน้าต่ายน้าเตนะคะ ที่ไปสภ.กกตูมนะคะ ไปดำเนิน คือเขาไม่ได้ไปฟ้องร้องหรอกค่ะแค่ไปลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับแพะของเขานั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็มันมีตอนแรกบอกจะไปสอง สองคดีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ทันก็ได้อยู่คดีเดียวได้ได้อยู่อันเดียวเนาะนะคะ ก็คือคงจะเป็นเกี่ยวกับแพะนั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็มีวันนี้ก็ออกมาพูดถึงเนาะว่า เออแพะก็ต้องคือเจ้าหน้าที่ไม่อยากให้แจ้งความ เพราะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็อยากจะให้ไกล่เกลี่ยนั่นแหละค่ะเนาะก็คืออยากให้รักสามัคคีกันว่างั้นเถอะรักสามัคคีแล้วก็ไกล่เกลี่ยอะไรที่ มันควรจะยุติได้ก็ควรจะยุตินั่นแหละค่ะเนาะเพราะยังไงก็คือคนในครอบครัวเดียวกัน พี่น้องกันตะคานตามกันออกมาแล้วก็แต่สำหรับคนเป็นลูกอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็ออกมาพูดนั่นแหละค่ะว่าความศรัทธาที่มีให้แม่ไม่มีประมาณนั้นแหละค่ะแต่ตัวเองไม่คิดถึงว่าการกระทำของตัวเองน่ะมันไป กระทบกับครอบครัวของตัวเอง พ่อแม่ของตัวเองหรือเปล่านะคะ เพราะแต่ละครั้งที่ออกมา ทำคลิปหรือไลฟ์สดก็คือดูถูกคนในครอบครัวของตัวเองอยู่แล้ว สิ่งนี้เราเห็นกันมานะคะ ในช่วงหลังๆนี้ใช่ไหมคะทุกคนก็คือต่างคนต่างดึงคนในครอบครัว ออกมาพูดนะคะ ออกมา เอาอดีตออกขุดอดีตของแต่ละคนนะออกมาพูดนั่นแหละค่ะ ซึ่งคนในสังคมหรือว่าคนที่ติดตามข่าวเนี่ยจะรับรู้ในสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่ที่นำอดีตของแต่ละคนออกมาพูดออกมากล่าวนั่นแหละค่ะเนาะ และมันก็มีบางครั้งที่เขานำเอานิทานออกมาพูดเกี่ยวกับนะคะคดีหลัก เนาะทุกคนคงรู้นะคะว่าคืออะไรเนาะ ก็คือจะเปิดเผยนั่นแหละค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงระหว่างนั้น แต่ก่อนนี้ก็คืออยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แล้ว ก็คือทุกอย่างโยนความผิดไปหาลุงหาป้าในตอนนั้นที่เราติดตามนะคะ แต่พอวันที่ครอบครัวเริ่มทะเลาะกัน อันนี้ก็คงจะมาจากคำสาบานนั่นแหละค่ะเนาะเพราะว่าคำสาบานนี้ถ้าใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เราสาบานอะไรไว้ เราต้องจำคำสาบานของตัวเองให้ได้นะคะ เพราะวันหนึ่งมันจะย้อนมาหาตัวเราหากคำสาบานของเราไม่ได้ไม่ได้เกิดจากความเป็นจริง ไม่ได้เกิดจากใจที่เราสาบานด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ย สิ่งที่เราสาบานไปนั่นแหละค่ะ มันจะย้อนกลับมาหาเราและก็มาทำลายตัวเราเองนั่นแหละ เพราะสิ่งที่เราสาบานนั่นแหละค่ะ หากสิ่งใดที่ไม่ใช่ความจริงที่เรา ไปปักปำหรือไปให้ร้ายผู้อื่น และไปบอกว่าเป็นความจริงเนี่ย วันหนึ่งผ่านไป กรรมเหล่านั้นมันก็ย้อนหาตัวเองนะคะแล้วถึงเราได้เห็นในปัจจุบันนี้นะคะว่าคำสาบานมันเกิดขึ้นส่วนตัว มายเลิฟเจ เชื่อนะเกิดจากคำสาบานต่างๆนานานี่แหละค่ะมันจึงทำให้ชีวิตครอบครัวในปัจจุบันนี้ เริ่มเห็นว่าผลออกมามันเป็นด้านลบทั้งนั้นนะคะด้านลบคนในครอบครัวทะเลาะกันนะคะ นะคะหรือถึงจะมีคนบางคนหรือใครบางคนที่พูดถึงนั่นแหละค่ะเนาะว่าการ คำสาบานเนี่ยมันก็พัวพันกันทุกคนนั่นแหละค่ะนะทุกคนที่เข้าไปในคำสาบานนะมีผลกันทุกคนนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดดีทำดีนะคำสาบานของเรานะคะเราพูดจากใจและเป็นคำสาบานที่เราพูดออกไปแล้วว่าเป็นความจริงมันก็ยังคงไม่ทำร้ายตัวเราแต่เมื่อไหร่คำสาบานที่เราสาบานไปนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะวันหนึ่งคำสาบานนั้นมันก็จะกลับมาพัวพันกับเราเองนั่นแหละค่ะ นะคะเราจึงเห็นวันนี้เป็นยังไงครอบครัวนะคะแตกแยกนะคะเปลี่ยนนามสกุล ออกออกมาด่าพ่อแม่พี่น้องของตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะ ชีวิตครอบครัว มายเลิฟเจ ก็ไม่ได้ดีนะคะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตครอบครัวนะคะก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะต่างคนต่างมีปัญหาของตัวเองแต่การที่เราจะเอาพ่อแม่หรือว่าพี่น้องออกมาประจานในสื่อนี้คงเป็นไปไม่ได้นะคะเรารู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงนะคะเราก็แค่ทำใจแล้วก็ ปล่อยวางทำอะไรก็ได้ที่ทำให้จิตใจเรามีความสุขเราไม่ยึดเตี่ยวไม่ไม่ยึดเหนี่ยวนะคะไม่ยึดติดในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเราไม่เอาปัญหาในครอบครัวมาเป็นปมด้อยให้กับตัวเอง นะคะถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะปัญหาครอบครัว นะคะจะเป็นยังไงน่ะ ด้านดีเราเก็บไว้ ด้านไม่ดีด้านที่เป็นทำให้เราเป็นทุกข์น่ะปล่อยวาง แล้วเรา เก็บเอา แรงนะคะพลังบวกของเราเนี่ยมาต่อสู้เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นจากสิ่งที่เราเจอมาใน สถาบันครอบครัวนั่นแหละค่ะเนาะ นี่ก็คือสิ่งที่ที่ มายเลิฟเจ อยากจะสื่อสารนั่นแหละค่ะว่าสถาบันครอบครัวต่อให้เป็นยังไงคำว่าครอบครัวเราตัดกันไม่ได้อยู่แล้ว เราแยกจากกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั่นคือครอบครัว ยิ่งเรามาแฉซึ่งกันและกัน คนในครอบครัวแฉกันและกันแล้วก็พูดถึงกันและกันออกสื่อเนี่ย นะคะมันทำให้ สถาบันครอบครัวอ่อนอ่อนแอลงแล้วก็ โดน นะคะ คนในสังคมก็มองนั่นแหละค่ะต่อให้ เราคิดว่าเราถูกต้องฉันทำดีที่สุดเพราะฉันถูกโดนกระทำเพราะฉันถูกโดนรังแกเพราะฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเรานะคะไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราบางทีเราคิดว่าเราดีเราถูกกระทำแต่อีกมุมหนึ่ง ก็จะมีออกมาพูดนั่นแหละว่าเรากระทำคนอื่นก่อนไหมเราเป็นอย่างนี้ก่อนไหมเราจึงโดนกระทำอย่างนี้นั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็ เห็นหลายๆอย่างเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็ในสิ่งที่กระทำตอนนี้ก็คือ อยากได้แพะคืนนั่นแหละค่ะเนาะที่เขาออกมาพูดกันนะเพราะว่า เหมือนที่เราติดตามมานั่นนะ ซื้อแพะมาเอาไปฝากแต่โดนเอาไปขายแล้วคนที่รับซื้อรับซื้อของโจรหรือเปล่านั่นก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังเดินเรื่องกันอยู่เนาะเขาก็คงจะให้เอาแพะมาคืนกันนั่นแหละค่ะแล้วก็ยอมความนั่นแหละเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็คงไม่อยากให้มีปัญหาเพราะคนในครอบครัวเดียวกันเนาะนะคะอะไรที่มัน อารมณ์อร่วยให้กันได้ก็คงอารมณ์อร่วยกันนะคะเพราะยังไงนะคะเวลาแก่เฒ่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะมันไม่มีคนอื่นมาดูแลเราหรอกค่ะก็คือคนในครอบครัวของเรานั่นแหละค่ะจึงจะดูแลกันได้นะคะต่อให้เราเกลียดชังแค่ไหนคำว่าครอบครัวเมื่อมีปัญหาเมื่อเกิดปัญหาเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะจะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะคนอื่นนะคะที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเรานะแม้แต่คนที่เคยเป็นสามีและอดีตสามีวันข้างหน้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็แค่มาเยี่ยม แล้วก็จากไปไม่มีใครเขาจะมาดูแลเราได้ตลอดเหมือนครอบครัวเหมือนลูกนะคะเหมือนคนในเครือญาติของเราหรอกค่ะเนาะ อันนี้ก็ฝากให้คิดด้วยแล้วกันนะคะเวลาเราพูดหรือทำอะไรวันนี้อาจจะพูดเพราะคะนองปากแต่วันหน้าเวลาผ่านไปเมื่อเราแก่เฒ่าแก่ชราลงเราจะเสียใจในสิ่งที่เราพูดนะคะว่าเราไม่ควรพูดกับครอบครัวแบบนั้นเราไม่ควรกระทำกับครอบครัวแบบนั้นเพราะนั่นคือครอบครัวของเราคนที่อยู่รอบกายคนที่เชียร์เราคนที่ให้กำลังใจเรารอบนอกเนี่ย นะคะความรู้สึกจริงจังกับใครมันอาจจะมีคนที่จริงใจกับเราแต่บางคนก็เข้ามาเพื่อเสแสร้งกับเรานะคะเขาไม่ได้มาดูแลเราในวันที่เราเจ็บป่วยเขาไม่ได้มาดูแลมาปฏิบัติในวันที่เราไม่เหลือใครมีแต่คนในครอบครัวเท่านั้นแหละค่ะที่จะ ปกป้องและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะคลิปนี้ก็ฝากให้ คิดดีทำดีค่ะเราคิดดีทำดีนะคะปล่อยวางในสิ่งที่ นะคะอะไรที่มันไม่ กระทบกับเราที่เป็นแบบ จนกระทั่งเราทนไม่ได้น่ะมันก็ต้องปล่อยวางเพื่อที่เราจะดึงสติและดึง ความจริงความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะก็คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาแล้วกันนะคะเมื่อไหร่เราคิดไม่ดีทำสิ่งไม่ดีสิ่งนั้นมันก็จะหวนกลับมาทำลายตัวเรานั่นแหละเจอกัน ใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะคะก็ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันก็ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่มี จิตใจที่ดี นะคะ ซื่อสัตย์สุจริตนะคะอยู่ในศีลในธรรม พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายมีโชคลาภเงินทองนั่นแหละค่ะ โชคลาภก็ให้หลั่งไหลเข้ามาเงินทองก็หลั่งไหลเข้ามาเนาะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดคอยสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะไม่เจ็บไม่จนค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ